มา
มาอีกเคสิบป่ะ
ใช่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 
มามามาไปอยู่ไปอยู่
อ้าว
ไม่แต่
ไปไอสิบห้า เพื่อนมันโหดปะเนี่ยรอบเนี้ย อุ้ย
ไปไหนวะ อ้าวปึ้มไปแล้วอะไรวะ
ระเบิดหมดแล้ว เหลือแต่ ซี อาร์ ไล่กดเพื่อนอยู่สี่โล
อันนี้อัดคลิปปะเนี่ย
อาจอยู่
เอาเรื่องไม่พูดอะไรแล้ว <laughs> พอแล้ว
<laughs> พียี่หกใช่ เออ ไป ซี อาร์
ไม่ผมขออนุญาตไปทิ้งระเบิดสักสองลูก เดี๋ยวกลับมา
ไม่เห็นหลังพี่ไวๆคลิปจะขึ้นเหรอ
นั่นน่ะสิ
อ้าวโลตัสกับก้าวไม่มาเหรอวันนี้
ไม่มายังไม่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยกว่าจะยิงได้โอ้
เอาหน้าไว้รุ่นครับ
ใบแดงอีกแล้วพี่เนี่ย
โอ้ย
อยู่กัน
เอาตีเอาตีเอาตีเออเอาดี โดนไหนวะเนี่ยอือหือ เชิดไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ ย ล่วง เจแปด เจแปดไอ
อืมโดนแบบดิจิตอลครับผม แดงทั้งคันตอนเนี้ย
โดนกวดโดนกวดสามลำสี่ลำอะไรเนี่ย
เออ เออ <laughs> ตึงจัดอะ
บินจู้อย่างเดียวเลย
เราไปยิงเขาไม่ได้เลยนะ
นี่ไงชื่อคลิปไง ฝึกลบ
ฝึกรบอะรบอย่างเดียว
ฝึกลบ
หลบฮะ โอ้โหโอ้โหแล้วบินใส่ ลงเขา อุ้ย ไม่ยิงนะฮะชนอย่างเดียว
เดี๋ยวเขาจะไปบึ้มแนวหลังก่อน
จะหลุดไปไงล่ะพี่จิกฉีกซ้ายไปเล่นไหม
นี่ไงเอออยู่หลังหนอนเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
บึ้มฉีกไปบึ้มได้อยู่
โอ้ เจแปดเอเป็น พิสกะ อ๋อ
เออ อันอันนี้ทันเอาเสียงเกมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเสียงเสียงเกมเวลาอัดลดลง
เสียงเกมแปดสิบพี่
อุ้ยโดนชนอีกแล้วโอ้
เฮ้ย ใครไม่รู้ไปชนด้วยคันหนึ่ง
อะไรอ่ะโอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดวะทำไมบินสูงเนี่ย
ใช่ โคตรสูง เออ ใช่ เครื่องบินทิ้งระเบิด
ไปไปกดหัวขึ้นไปอีก สักสามพันสี่พัน
ใช่ ได้เหรอ?
<laughs> ได้เดี๋ยวน่าจะได้อยู่มั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด
ไอ้ แล้วก็ เออว่ะ เออ ได้ ส ประมาณ พันแปด อะ
เอาสักสองพันนะไม่ให้มันบินตามได้
เราโตตัวต้องทำผมผู้สาวห้าอยู่บ้านนอกป่าในดงก็มีอาชีพ
พัน พันแปด ก็ พันเก้า ก็เอาเรื่องแล้วนะ จริง ๆ อะ
อุ้ย แต่เรากดธรรมดาเราก็ขึ้นไปถึงพันห้าแล้วนะ
เออ สอง ประมาณ สองพัน อะ โอ้ หน้ามืด หน้ามืด หน้ามืด
ค่อยๆไต่ได้นะเครื่องบิน คิตตี้ฮอน โอ้ยน่ะ ยิงไม่โดนก็ชนเลยนะฮะ เดี๋ยวไหมล่ะ
แจ๋วอยู่ No rocket ว่ะ
ตั้งหนา ผัก เออหน้าทิ่มอะเออ จะเฉย โอ้ย
เอาเรื่องรอบนี้
หมดแล้วฝั่งโน้น ทีปอกลำสุดท้ายมั้งเนี่ยไม่ใช่วะ
เฮ้ย โอ้โฮ โดนอะไรไม่รู้
โอ้ย โดนกด
บ้านะ
โดนไฟเตอร์ ไม่กันแต่เราจะพาไปดูเครื่องบินทิ้งระเบิดของจริงนะ
นายอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลยอะ เปิดหัวก็ดิ่งขึ้นข้างบนก่อนเลยครับ
ดิ่งอย่างเดียวนะฮะ พุ่งสู่ความเบิงว้าง
ค่อย ๆ ไต่ระดับใช่ไหม?
อ่าค่อยเอาหน้าเชิดขึ้น เอาให้ความเร็วความสูงมันลดกันไม่เยอะมากอะ ถ้าจะดิ่งขึ้นมานะ
อืม
ผมว่าจะไปขวาว่ะแต่เหมือนเห็นเครื่องบินแม่ง <laughs> บินขึ้นมาเลยว่ะ จะจะตายดิ
มา มา ผมอยู่ พันแปด แล้วนี่ <chuckles>
<laughs>
เหวี่ยงหน่อย ๆ นะครับ
โอ้ย ระเบิดจะหล่นมาทันไหมเนี่ย
เนี่ย กลับบ้านกันนะ
ว่าระเบิดลงไปไม่ทัน
ทำไมโดนอะไรกัน
มันผมบินสูงอะเผื่อไม่ได้เผื่อ จุดแรกไม่โดนอะไรเลยนะฮะ
เอาเรื่อง บี วี หนึ่งสามแปด ซี หนึ่ง ครับผมโหชื่อแต่ละคัน เร่งความเร็วยัดมัน ไม่แล้วกัน อุ้ยบึ้มมาแล้ว
รอบนี้รอบนี้โดนไหมเนี่ย
ทำไมไกลเกินนะเมื่อกี้
อยู่สูงอยู่สูง <laughs> ทิ้งระเบิดมาจากสองพันน่ะ
บ้านะ
นั่นแหละนั่นแหละไอ้ฝูงที่ทันกำลังวิ่งไปนั่นแหละรถนั่นแหละไม่รู้โดนไหม อุ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่จาน เข้าไม่
อะไรของมันวะ ไปไหนไปไหน <laughs> ชน
พุ่งชนเลยฮะ
พุ่งชนเลยมันไม่บึ้มเลยเราบึ้มแทน เดี๋ยวลองคันนี้ดิมันยังไงวะ ไม่ได้ออกมาเฉิดฉายเลยคันนี้ กี้เมื่อกี้ของผมได้บึ้มปะวะไม่ได้ไม่ได้มั้ง โอ้ยนั่นก็ไม่เออพอเออแอซิดไปละโอเค เฮ้ยของมันก็เอาเรื่องนะ ล่อรถถังเราไปหลายคันเลย
ได้คันเดียว ต้องบินโฉบลงไปทิ้งแล้วนะ
ไม่พังวะ โอ้โฮ อ้าว หรือเรารอดแต่พวกลูกกระจ๊อกเลยว่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมันทำ quest หนักจัดเลยอะ
โอ้ยระเบิดยิงไกลไปปะนะ โอ้ยนั่นแหละพี่ดันอืม <laughs>
เฮ้ยทำไมคุมไม่ได้วะ เฮ้ย บ้าน่ะยิงไม่เข้าเลย อ่ะ
เฮ้ย อยู่ในดงศัตรูอีกแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิครับโอ้ บ้าน่ะ
ไม่บินออกมาเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอ้ย
บ้าจริง
ไม่เข้าลำเดียวดิพี่แตกนะ โอ้ยเหลือคันเดียวแล้ว
เราวนกันไปคันเดียวเลย เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องครับ
ร้อนจัด เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ดิ
โอ้ยสองพันปะเนี่ยพี่
อืม สอง
<laughs> โอ้ชนะแล้ว
โอ้ mission complete ครับผม
ไม่ได้ยิงคันเลยนะทิ้ง ทิ้งระเบิดใส่ไปสิบหกคัน
จริงบ่นี่ครับ
เอาเหลือ
อืมได้เยอะป่ะเนี่ย
แล้วแล้วของเรามันรีเรื่อยๆเหรอ
ระเบิดรีเรื่อยๆนะเครื่องบินระเบิดอ่ะ
อ้าวเหรอโอ้ดีว่ะ
อ่า